สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทรัตน์เทพมณี วันนี้หนูมาท่องสูตรคูณแม่2ถึงแม่12แบบไปและกลับค่ะ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 2 12เป็น24 2 11เป็น22 2 10เป็น20 2 9 18 2 8 16 2 7 14 2 6 12 2 5 10 2 4 8 2 3 6 2 2 4 2 1 2 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 32เป็น36 31เป็น33 30เป็น30 39 27 38 24 37 21 36 18 35 15 34 12 3 3 9 3 2 6 3 1 3 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 42เป็น48 41เป็น44 40เป็น40 49 36 48 32 47 28 46 24 45 20 44 16 4 3 12 4 2 8 4 1 4 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 52เป็น60 51เป็น55 50เป็น50 59 45 58 40 57 35 56 30 55 25 54 20 5 35 5 2 10 5 1 5 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72 62เป็น72 61เป็น66 60เป็น60 69 54 68 48 67 42 66 36 65 30 64 24 63 18 62 12 6 1 6 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 13 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84 72เป็น84 71เป็น77 70เป็น70 79 63 78 56 77 49 76 42 75 35 74 28 73 21 72 14 7 1 7 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 เป็น80 81เป็น88 82เป็น96 82เป็น96 81เป็น88 80เป็น80 89 72 88 64 87 56 86 48 85 40 84 32 83 24 82 16 8 1 8 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108 92เป็น108 91เป็น99 90เป็น90 99 81 98 72 97 63 96 54 95 45 94 36 93 27 92 18 9 1 9 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120 10 12เป็น120 10 11เป็น110 10 10เป็น100 19 90 18 80 17 70 16 60 15 50 14 40 13 30 12 20 10 1 10 11 1 11 11 2 20 31 3 30 31 4 40 41 5 50 51 6 60 61 7 77 11 8 80 81 9 99 11 10เป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132 11 12เป็น132 11 11เป็น121 11 10เป็น110 11 9 99 11 8 88 11 7 77 11 6 60 61 5 50 51 4 44 11 3 30 31 2 22 11 1 11 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 4 8 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9เป็น182 10เป็น120 12 11เป็น132 12 12เป็น144 12 12เป็น144 12 11เป็น132 12 10เป็น120 12 9เป็น182 8เป็น96 12 7เป็น84 12 6เป็น72 12 5 6 10 12 4 4 8 12 3 36 12 2 24 12 1 12ขอบคุณค่ะ